สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ มาทานอาหารเย็นค่ะ วันนี้เรามีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ โอเค กินอาหารทะเลนี่แหละไม่ได้ แต่ปลาเขากินได้อยู่ ปลาหมึก อืม สดดีเนาะ ปูเขาสุกดีมาก สด อืม
ดีนะคุย คุยกับกิ๊กอยู่ ต้นอยากกินอะไรปะ ปลาอร่อย
กุ้งอร่อย
ปูหรือกุ้ง
เออปู
ใช่ไหม
ปูอร่อย
เหมือนรอบที่แล้วแม่มาร้านไหนก็ไม่รู้แล้วแม่บอกยังไม่ถูกใจ กุ้งยังไม่ถูกใจไอ้ปูยังไม่ถูกใจ แต่ไม่
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เราก็หมึกหมึกกับกุ้ง
แต่วันนี้
ให้กินแค่นี้ก่อน
ไม่ได้มาร้านนี้ไง เรามากันสามคนไงมันสั่งเยอะไม่ไหว
อืม กันสามคนจานเบอเริ่มเดี๋ยวกินไม่ไหวสั่งเยอะ น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ปลาปลากระ
อันนี้เป็นสามรสแบบ
อืมเรียกอะไรอะปลาหมึกสามรสเหรอหรือยังไง
ซีฟู้ดทะเลร้อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบกระทะ
ซีฟู้ด อืม
เริ่มร้อนแล้ว
ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะลองชิมซีฟู้ดกระทะร้อนค่ะ อันนี้นะคะซีฟู้ดกระทะร้อน อันนี้หอย
หวาน
หอยหวาน
ผัดพริกเผา
ปัง
เลยนะแต่
มันก็อร่อยเหรอเดี๋ยวเอามาจิ้มอ่ะ ใช่เอามาจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ต้องราดอันนั้นก็อร่อย ทะเลกระทะร้อนค่ะ อืม ปรุง ปรุงเหมือนปลาสามรสบ้านเรา อืมอืม วันนี้อาหารอร่อยทุกอย่าง ดูบรรยากาศค่ะ
ขอข้าวให้หน่อย ขอข้าวให้หน่อย
นี่ค่ะทุกคน สวยมากนะคะ วิวสวยมากค่ะ ร้านอาหารนะคะ แหลมหินนะคะ แหลมหินซีฟู้ดนะคะ ร้านอาหารสวยมากค่ะ นี่ค่ะ วิวกำลังดีเลยนะคะ สวยงามค่ะทุกท่าน เอาโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ลาไปกับวิวสวยๆที่แหลมหินซีฟู้ดนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ